หวัดดีค่ะพี่น้องเออวันนี้ผัดผักนะคะปลาหมึกอีกแล้วลาวพอหาอะไรไม่ค่อยได้เจอฮะแต่ปลาหมึกแหละตอนนี้ฉันกินหมึกกินกุ้งเป็นระดวงเม็ดแล้วเหรอกันมูกกันมูกก็ยังดีนะคะ ไม่เป็นระดวงช่วงเอิญนะคะกันมูกพอห้าเหนืออะไรห้าไม่ได้นะคะนี่ถั่วลันเตานะคะเธอจ๋าเอาถั่วลันเตาซึ่งไอ้นั่นเอากลีบกลีบมันออกก่อนนะเธอน้ำมันแข็งตรงนั้นถั่วลันเตากินร้อยนะเธอนะกรอบกรอบกรึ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 บเออนี่ผัดถั่วลันเตานะจ๊ะมึกนะคะ ก็หั่นถั่วลันเตาให้เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะหั่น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 คือซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะนะ เออแล้วก็ กะหล่ำสีม่วงนะเธอกะหล่ำปีสีม่วงนะจ๊ะแต่ว่ากะหล่ำปีก็ต้องเอาไส้ในมันออกก่อนนะเธอนะแต่หั่นคือซอยเป็นชิ้นเล็กๆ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 อะเธออืมจะทำเป็นชิ้นใหญ่ก็ได้นะใครต้องการแบบไหนก็ทำไปนะจ๊ะแต่ฉันนั้นชอบซอยเล็กๆนะจ๊ะเธอจ๋ากะหล่ำปีสีม่วงนี่นะเวลาผัดมันจะออกสีน้ำม่วงสีม่วงเธอแล้วก็เอาอืมไอ้นั่นย่ำย่ำให้มันไอ้ที่หั่นเล็กเดียวแตกแล้วตบ ตบหัวเทียมนะคะให้แตกเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเธอ แล้วก็ใส่หัวเทียมเข้าไปเถอะ แล้วก็โรยกระทะโรยแล้วก็ใส่หัวเทียมเข้าไปนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ คุโลคุโลผัดให้เสร็จแล้วก็เอาถั่วลันเตาแครอทนี่แล่ลงไปก็ผัดผัดแล้วก็ใส่กะหล่ำปีสีม่วงเข้าไปเถอะ วันนี้ชอบผักเป็นซี่ๆนะเธอนะคือชอบไหมอ่ะผักเป็นซี่ๆโอ้มีเบต้าแคโรทีนมากแรงเงี้ยวันนี้ชอบแบบนี้นะจ๊ะกินผัดผัดจะมั่งเถอะนั่นก็ใส่ผงผงนัวผงชูรสนะใส่น้ำตาลทรายนี่ก็ใส่เอ่อซีอิ๊วขาวไปสักนิดนะเธอนะแล้วก็ใส่ซอสส้มนะ ซอส มะเขือเทศอะไรพันนี้เลยฮะใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ผงนัวใส่เกลือเข้าไปสักนิดนึงแล้วก็คุโลคุโลคุเลคุเลให้เข้ากันเสร็จเลยก็ตักหมึกเอาหมึกทีเล็กเดียวนี่แหละใส่เข้าไปแล้วก็ตักใส่จานนะคะอย่าลืมว่า ผัก กะหล่ำสีม่วงมันแข็งอะเธอต้องใช้เวลาผัดให้มากหน่อยนะคะอร่อยมากเธอ